สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ครับแล้ววันนี้คุณหมอจะมีท่ากายบริหารนะครับสำหรับผู้ป่วยโรคเอ็นฝ่าเท้าอักเสบมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
วิธีการบริหารสำหรับผู้ป่วยเอ็นฝ่าเท้าอักเสบมีดังนี้ครับ 1. ใช้มือทั้งสองข้างยันกำแพง เอาขาที่ต้องการยืดยื่นไปด้านหลังในลักษณะเข่าเหยียดตรง โน้มตัวไปด้านหน้าจนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อน่อง ยืดค้างไว้ 15 วินาที ทำซ้ำประมาณ 20 ครั้ง ระดับความหนักของการยืดควรรู้สึกตึง แต่ต้องไม่เจ็บนะครับ 2. วางเท้าบนผ้าในลักษณะผ่อนคลาย ออกแรงขยุ่มผ้าด้วยนิ้วเท้าทุกนิ้วเต็มที่ ทำ10 ครั้ง แล้วทำซ้ำ3รอบครับ 3. ยืนหรือนั่งแล้วใช้อุ้งเท้าเหยียบวัสดุกลมๆ เช่น ลูกเทนนิส ลูกปิงปอง 4. ยืนเขย่งปลายเท้าขึ้น ค้างไว้นับ 1-10 แล้วปล่อยลง ทำซ้ำ10 ครั้งครับ
สำหรับการรักษาเอ็นฝ่าเท้าอักเสบให้ได้ผลดีขึ้นกับความร่วมมือของผู้ป่วยในการหมั่นบริหารนวดเอ็นฝ่าเท้า และการปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนไข้ที่น้ำหนักเยอะ
ค่ะ
เราแนะนำให้ลดน้ำหนักตัวจะทำให้การรักษาได้ผลดีขึ้นครับ
โอ้วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนรชาติมากๆนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราเรื่องเกี่ยวกับเอ็นฝ่าเท้าอักเสบเรื่องอาการเรื่องสาเหตุการรักษาการบริหารร่างกายและสำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็นหรือว่าไม่อยากไม่มีใครอยากเป็นหรอกก็สามารถบริหารก่อนที่จะเป็นได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอนรชาติมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะมาทำท่าบริหารสักรอบดีไหมครับ
เอาแซ่
โอเคไหมฮะ
เอาไรเอาละเอาละต้องถอดรองเท้าแซ่
ยังไงนะฮะเอ็นยืนยังไงนะครับจริงอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วนำไปบริหารกันบ่อยๆนะครับ จะได้ห่างไกลจากโรคเอ็นฝ่าเท้าอักเสบครับ